Yes! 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 No! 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 Fuck! Shit!
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการฟาร์มคิวใน map The Strongest Battleground ตัวที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ก็คือ ที่จะมีข้อบกพร่องก็คือ ทางด้านของไซตามะมีจุดอ่อนก็คือ ระยะใกล้ กาโร่ระยะใกล้ จีมอสระยะไกล ไม่ถนัดระยะใกล้ โซนิกถอยรอ skill กระบองเหล็กช้ากว่า แต่มันระยะใกล้ก็จริง แต่ถ้าเกิดเข้าถึงระยะใกล้กับศัตรูแล้วมันจะหนักมาก แต่อันติก็คือ ถ้าเราใช้ท่าสองเราสามารถใช้ท่าสามต่อได้เลยหมายถึงว่าคนที่ประมาณเราอะก็คือจบแล้วนะห้านาที
Bruh.